สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับใช้ถ่านก็ได้ใช้แก๊สก็ได้นะครับก็สะดวกสบายถังเราทำจากถังน้ำหวานนะครับไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับที่เขาใช้แล้วระเบิดกันเนี่ยใช้ถังน้ำมันแต่ของเรานี่เป็นถังน้ำหวานนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีวัตถุไวไฟนะครับปลอดภัยนะครับถังเราจะแบ่งเป็น2ชั้นชั้นล่างชั้นบนเพื่อสะดวกในการขนย้ายของคุณลูกค้าไปคนเดียวก็สามารถ ย้ายได้นะครับขึ้นรถเก๋งได้หมดนะครับเพราะว่าถังเราแบ่งออกนะครับ ส่วนที่ปิ้งที่เกี่ยวเราแถมเป็นสแตนเลสให้10อันนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะปิ้งเป็นชิ้นจะอบเป็นชิ้นจะอบหมูกรอบหมูแดงเป็นชิ้นหรือจะเป็ดไก่เป็นตัวเลือกได้นะครับเราแถมให้10อันนะครับแล้วก็ระบบใช้แก๊สเราใช้ถังแก๊สเตาแก๊สเกรด A นะครับเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นท่อยาวนะครับ แล้วก็เป็นเตาเกรด A ที่ว่าประหยัดแก๊สด้วยให้ความร้อนสูงประหยัดแก๊สแล้ววาล์วเป็นทองเหลืองนะครับท่อยาวออกมาด้านนอก ตัวถังนะครับเพื่อความปลอดภัยมีแผ่นเหล็กปิดไว้กันน้ำมันลงถ้าเกิดใช้ถ่าน เราก็เอาเตาแก๊สออกเลยนะครับมันไม่ยุ่งยากครับแค่ยกเตาแก๊สออกมาปุ๊บแล้วก็เอาเตาอั้งโล่วางแทนอันนี้ก็สำหรับอารมณ์ที่ว่าจะใช้ถ่านกันนะครับรายละเอียดนะครับดูในคลิปนะครับเราจะมี รุ่นนี้นะรุ่นใหม่เราจะมีเกวัดความร้อนด้วยนะครับกรณีที่ว่าเราปิ้งปุ๊บเอาอุณหภูมิขนาดนี้กำลังดีนะครับเร่งแก๊สออกมาอ้าวอุณหภูมิขึ้นพอดีอย่างนี้มันก็จะ ดูแลง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ง่ายขึ้นนะครับชมคลิปชมรายละเอียดนะครับคุณลูกค้าโทรเข้ามาสั่งได้นะครับเป็นแบบสแตนเลสก็มีนะครับอันนี้เป็นเหล็ก ส่วนเป็นสแตนเลสก็สั่งทำได้เหมือนกันนะครับชมคลิปนะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับเชิญชมคลิปครับชมคลิปแล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับเป็นถัง เตาปิ้งย่างใช้ถ่านก็ได้นะครับใช้แก๊สก็ได้เป็นเตาระบบไร้ควันนะครับ เป็นถังแขวนนะครับขนาด200 ลิตร เราทำจากถังน้ำหวานนะครับเพราะฉะนั้นสะอาดนะครับปลอดภัยนะครับลักษณะถังก็คือ เป็นถังตั้งแบบนี้นะครับถ้าใช้แก๊สก็ใส่แก๊สลงไปนี่ครับใส่แก๊สนะฮะ ใส่แก๊สลงไปเป็นเตาแก๊สข้างล่างเป็นเตาแก๊สนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับใช้แก๊สก็ใส่เตาแก๊สลงไปนะครับ ใส่เตาแก๊สลงไปเดี๋ยวจะดูว่า มีช่องเปิดเล็กๆนะครับด้านล่างนี่ฮะ มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับใช้เตาแก๊สถึงลักษณะนี้นะครับเตาแก๊สของเราเนี่ยสังเกตท่อจะยาวนะพอใส่แล้วจะโผล่ออกมาด้านนอกนี่นะครับนะถ้าเกิดในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ย ท่อจะไม่ยาวลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีช่องออกลักษณะอย่างนี้อันนี้ใช้แก๊สนะครับถ้าจะใช้ถ่านก็ได้นะครับใช้ถ่านคือว่าเอาเตาแก๊สออกเลยนะครับ ก็เอาเตาถ่านวางไว้ตรงกลางนั่นเลยนะครับแล้วเราก็ใช้แผ่นกระจายความร้อนเนี่ยที่เราจะให้ลูกค้าก็คือแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้นะครับ เราจะมีแผ่นนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อจะไปวางบนเตาอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ถ้าเวลา เติมถ่านเนี่ยช่องนี้คือช่องเติมถ่าน ถ้าเกิดเราใช้เตาถ่านอั้งโล่นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเติมถ่าน นะฮะ ช่องเติมถ่านและตรงนี้ก็ อาจจะเป็นช่อง เอาขี้เถ้าออกลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่เตาถ่านวางข้างล่างเลยถ้าด้านนู้นนะครับเป็นช่องที่ว่าน้ำมันลงนะครับเราก็เอาภาชนะวางไว้นะครับเราทำถังเนี่ยเราทำด้วยความแข็งแรงสังเกตนะครับลอนตรงนี้เราจะไม่ยุ่งเลยนะครับลอนตัวนี้นะครับจะมีความแข็งแรงมากนะครับบางที่เนี่ยเขาตัด ไปผ่าตรงกลางเลยครับผ่าโดนลอนเนี่ยพอนานๆเข้าเนี่ยครับมันจะ ยุบนะครับเพราะว่าความแข็งแรงของถังเนี่ยคือเขาทำเป็นลอนเนี้ยเพื่อให้ความแข็งแรงสังเกตถังของเรานะครับจะแยกเป็น2ชิ้นได้นะครับคุณลูกค้านะครับเหมือนปิ่นโตนะฮะแยกอย่างนี้เวลาขนย้ายถูกสะดวกไปคนเดียวก็สามารถไปได้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาใส่ถ่าน ก็ใช้เตาถ่านแบบนี้ใส่แก๊สเราก็ สั่งเตาแก๊สเราก็ได้ครับของเตาแก๊สเรามันจะพอดีไงแต่ถ้าเกิดว่าเอาเตาแก๊สแต่ท้องตลาดเนี่ยท่อเขาจะสั้นเวลาวางแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะ หัวเตาเนี่ยจะไม่ออกมาด้านนอกแบบนี้นะครับไม่ออกมานี้ส่วน ตัวเกี่ยวเนี่ยเราจะแถมให้ทั้งหมด10 อันนะครับ10 อันตัวเกี่ยว นะ ถ้าเกิดว่าเป็น นี่ครับ ตัวเกี่ยวเราจะแถมให้10 อัน ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเกี่ยวเป็นตัว หรือจะเกี่ยวเป็นชิ้น นะถ้าเป็นตัวก็ลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นตัวมันจะมีห่วงนะครับมีห่วง สำหรับใส่หัวไก่หัวเป็ดเนี่ยนะครับเป็นอันนี้ครับเราแถมให้10 อันนะครับส่วนเป็นชิ้นนะครับก็เป็นแบบนี้ เป็นชิ้นนะครับนี่เกี่ยวเป็นชิ้น อันนี้เกี่ยวเป็นชิ้นนะครับเราแถมข้างในเนี่ยเราแถมให้10อันนะครับก็ลูกค้าจะเลือกผสมกันก็ได้นะครับอย่างละ5ก็ได้หรือแล้วแต่ตามความสะดวกนะครับก็เดี๋ยว สองถังนี่นะครับ อันนี้ใช้แก๊สเนี่ยเดี๋ยวส่งเข้าไปที่ราบ11นะครับที่บางเขนนะครับส่วนใช้ถ่านเนี่ยนะครับเดี๋ยววันจันทร์ก็ส่งเหมือนกันครับส่งไปที่มินบุรีนะครับก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็เรา จะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ